ป้าย no pedestrian traffic คือป้ายอะไรครับผมง่ายๆคือห้ามคนเดินผ่านในบริเวณนี้ ป้ายนี้เป็นป้ายห้ามที่ชัดเจนนะผมว่าเพราะว่าถ้าขึ้นด้วยสีแดงเนาะคือป้ายห้าม พื้นที่นี้ไม่อนุญาตให้คนเดินผ่าน ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบุคคลทั่วไปก็ห้ามเดินผ่านโดยเด็ดขาดนะครับผมแม้แต่คนในคนนอกทำไมถึงห้ามเดินผ่าน ยกตัวอย่างนะพื้นที่นี้อาจจะมีรถวิ่งตลอดเวลารถโฟล์คลิฟต์รถยกพาเลทหรือยานพาหนะอื่นนะครับผมไม่มีทางเดินเท้าที่ปลอดภัยคือเขาไม่ได้ตีเส้นให้สำหรับคนเดินนะครับผมมีแต่รถวิ่ง เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุจากจุดอับสายตานะครับผมคนเดินอาจจะมองไม่เห็นรถ หรือรถอาจจะมองไม่เห็นคนนะครับผมก็ควรทำยังไงครับตรงนี้ก็หลีกเลี่ยงเส้นทางครับเขาไม่ให้เดินก็อย่าไปไปเดินเลยครับผมอันตรายใช้ทางเดินเท้าที่มีให้เฉพาะทางเดินเท่านั้นนะผมอย่างเช่นผมไปโรงงานที่เฮลี่เนี่ยบางจุดเขาไม่ให้เข้าแล้วก็ไม่เข้านะครับผมเพราะว่าอะไรบางทีมันเขาเป็น robot เชื่อมกันอยู่เป็นอะไรเชื่อมกันอยู่มันอันตรายสำหรับเรานะครับผมแล้วก็เข้าไปในโรงงานเฮลี่เองเนี่ยมันก็จะมีช่องมีทางเดินสำหรับคนก็คนเดินรถก็รถเดินนะผมจะห้ามไปยุ่งเกี่ยวกันนะครับไม่งั้นเนี่ยเกิดอันตรายแน่นอนนะครับอ่ะก็จำไว้ครับผมห้ามเดินในพื้นที่ที่รถวิ่งรถอุบัติเหตุนะครับผมก็เราเองนะครับผมควรจะดูแลตัวเองนะฮะเห็นป้ายสีแดงป้ายเตือนอะไรควรจะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับผมเพื่อให้ปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินของตัวเราเองเนาะเพราะเราก็เป็นพนักงานเนาะไม่ใช่เป็น robot ด้วยอะไรด้วยนะครับที่โดนทับโดนชนแล้วเราจะไม่เป็นไรเรามีอาการบาดเจ็บกันทุกๆคนเนาะยังไงฝากไว้ด้วยครับพวกป้ายต่างๆเนี่ยควรจะตระหนักและคำนึงกันให้มากๆครับผม